เบางทียังเป็นดอกไปเก็บขาย ถุงละ5 บาท 10 บาท เห็นไหม ไม่เป็นไร ได้ยังสิยะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดเจ้าสิถ่ายเอา
พันธุ์พื้นบ้านบ่
แม่นจ้ะ
ชี้
เออ ปล่อยขึ้นรุ่นมันเป็ด เห็ดลาย มันจะดำนะจ๊ะ มันเหลือง นั่นเองบอกสิ งามบ่ งาม เอาสีสเปรย์เดือนก็จะมีสเปรย์สิ สองเลยนะจ๊ะ หอยเลย มึงเอาตังค์ให้กู
เบิ่งเพิ่นสิหอย
เออมาไว้ จะไปถ่ายดอกไม้กันเนี่ยคุณสั่งคนมาสื่อว่าจะมาสื่อ สั่งตรงไหนเอ๊ะขายมันบ่ อันนี้ขวดละ15 บาทนะอ้อมซิมแล้วจังซื้อ เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเฮ็ดขาย นี่ละยี่นี่บักสีดา อันปลาตะเพียนใหญ่ถุงเท่าไหร่
พูดที่เท่าไหร่
แจกลูกค้าบ่ เพิ่นแจกบ่ครับ
แจก นี่สีแดง ที่อะไรอีก
ปลาเนียน
สีเหลือง ดีแท้แจกลูกค้าพร้อม
ลำรวยลำรวยลำรวยนะจ๊ะ
ใบร้อยมาในแม่ได้แบ่ง500ที่สีทอด
มาเป็นบ่ ไง ดึงดูดลูกค้านั่นตัวก็ มันก็มีน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทอง มันเป็นหมากมงคลแหมเพิ่นว่า ดึงลูกค้าเข้ามาส้มนั่นส้มนี่เพิ่นอยากหยังเพิ่นก็ซื้อ บัก พริกบักแตงบักฮุ่งบักหยังเพิ่นก็ซื้อนำ5 บาท10 บาทก็ว่าไป
น้ำเต้าพวกนี้ได้มาใส่ครับ
ปลูกเอาแล้วก็ปลูกแล้วก็ ย่าเพิ่นเอาให้แน่ ย่านางรัตนี <laughs> นี่ยายใบนั่นเพิ่นเอาให้มีร้านเดียวนั่นล่ะเพิ่นก็มาให้หลานหลานก็มาห้อยบางก็มากล้าเอาปลูกเอา บ่กินปลูกห้อยไว้40-50หน่วยพุ่นล่ะ
ก็เลยมาทาสีสั่งสีสัน
ทาสีพ่นสเปรย์สีสีนั่นสีนี่ก็ว่าไป จ้ะ
ลูกค้ามาชมหลายบ่ครับแต่ละมื้อ
หลายอยู่จ้ะ
ก็ซอยให้ค้าขายของได้ดีขึ้น
จ้าก็พอได้ใช้แม่น